สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ช่วงเที่ยงๆครับของวันที่ ยี่สิบห้า ครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ พา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขครับของปู่ขุนปู่หนึ่งศูนย์เฮานะครับเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อพา เอฟ ซี มาตามตัวเลขแนวทางครับ คอมเมนต์มาหลายว่าอยากได้ชุดเต็มของปู่นะครับเพราะว่าทางช่องเฮาสูตรสิบทิศก็ได้ไปแล้วนะครับ ได้ไปหลายชุดแล้วนะครับแล้วก็ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าอยากได้ชุดเต็มแน่นะครับเอามือนี้มาติดตามให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮานะครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปกราบนมัสการปู่ขุนพร้อมๆกันเลยครับ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับ พา เอฟ ซี มาตามแนวทางครับปู่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแล้วเด้ปู่
นี่หานะ
สิได้ตัวใดครับปู่มื้อนี้
มัน มันท่านมีตัวใดแล้วก็เอาชุดเต็มไปซะก่อนมันบ่ทันเข้าโค้งเขาหยังนี่
ครับปู่เอาชุดเต็มแล้วปู่
บ่ทันได้เฮ็ดโค้งโค้งเก่งๆหยังบ่ทันมี
ว่าท่านใดชุดเต็ม
ชุดเปิดก็ไปแล้วเอาชุดเต็มไป
ครับชุดชุด
ค่ะ
อันนั้นเอาไปไป
อ๋อเพราะว่าชุดเต็มยังบ่ทันได้นะคะเอฟ
ชุดเงินล้านได้ไปไปได้แล้วมันบ่
ซี เงินล้านได้ละค่ะปู่
ได้เงินล้านกับชุด
คัมภีร์ก็ได้แล้ว
คัมภีร์ครับปู่
ชุดต้องวัดก็ได้แล้ว
ค่ะ
อ่า เอาชุดเต็มเอาชุดเต็ม
เดี๋ยวชุดเต็มเพราะว่าเอฟ ซี ว่าผู้ที่เพิ่นติดตามชุดเต็มเพิ่นก็ท่าชุดเต็มอยู่ปู่
ชุดเต็มเที่ยว ที่แล้วมันได้เก็บทีอยู่
ครับปู่
ค่ะ
มันเป็นตัวกลับ
ครับ
มันบ่ค่อยหนีดอกชุดเต็ม
ครับปู่
แต่ว่ามันสิอยู่ตัวใดมันมันก็ออกตัวเก่งอยู่แถวก่อนก็ได้เก็บที กลมไว้ให้เขาเจ้าอยู่
ค่ะ
มันแห่งมันแห่งเป็นตัวกลับ ชุดเต็มไปก่อนเนาะ
ครับปู่
ค่ะปู่
บ่ทันมีโค้งเด้บ่ทันได้โค้ง
ครับ
จะจ้อเลี้ยมือสองมือจังโค้งคนสิหลง
คนสีลืม
เอาเต็มเต็มสุดๆไปเลยโลด
เอฟ ซี สีลืมติปู่
แม่นเอาชุดเต็มไปนี่ไปตัดใส่กันเอาเอาที่โค้งมันมากเขามานำชุดเต็ม
ครับ ครับ ครับมาล่อมาน้ำกันนะครับให้ปู่เขียนให้เบิ่งจะๆกัน วันนี้เอาชุดเต็มนะครับคลิปที่แล้วได้ชุดสิบทิศไป คัมภีร์ก็ได้ไปแล้วเนาะปู่
ชุดเต็ม
มียี่สิบเอ็ดคู่ครับ
หกแปด
ชุดเต็มของปู แต่ว่าเป็นชุดเต็มอยู่ครับ เอฟ ซี แต่ว่าปูก็สิมีตัวตัดตัวเน้นให้นำคือเก่า
หกหนึ่ง มันเก่งตลอดเด้อชุด ชุดเต็ม
แม่นอยู่ปูชุดเต็มนี่บ่ค่อยหลุด
บ่ค่อยหลุด ผู้ลางคนก็ซื้อเอาหมดแหมมันก็ไปมันก็ติดรถมันก็
ครับ
มันก็บ่เท่าไรดอกมักตัวใดก็จัดใส่ตัวนั้นเอา ผู้ลางคนก็เอาหมดเลย
แม่นอยู่ปูเพราะว่ายี่สิบเอ็ดคู่
ยี่สิบเอ็ดคู่มันบ่หลายดิ
ครับปู
เป็นเลขขั้วไหม
ครับเลขครัวเลขครอบครัว
เลขครอบครัวไหม
ซื้อแล้วบ่พลาดเนาะปู
เก้าสอง
หนาวเนาะปูเนาะ สองสามมื้อบ่หนาวกลับมาอีกไหม
เดือนสามก็ว่าเศร้าหนาวดอกปีนี้
หนาวฮอดเดือนสามพู้นบ่ปู
มาพอเดือนสามแล้ว
โอ้
เดือนสามออกไม่สามคำเราเรียกมันสามคำสี่คำเราเรียก
อืมบุญเขากี้บ่
มันเขากี้เลยไหม
ครับปู
เก้าแปด เก้าหนึ่ง ล็อกเก้ามีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้องเด้อเป็นตะจองนี่เด้อล็อกเก้า เก้าหนึ่งเก้าสี่ คิดว่าสิมาอยู่ล็อกเก้านี่มีตัวแตกจักสิแตกตัวใด
มันมีตัวเด่นอยู่แม่นบ่ปู
นิ่ง
อ่ามารอกันนะครับว่าปูสิเด่นให้ตัวใดหลักเก้าปูว่าหลักเก้านี่งาม
สองห้า สองห้า สองแปด หน่อยกะ มักลักนี่ก็มีสามคู่สี่คู่ไปจังสี่ละดิ
ครับปู
มันสิบ่มีกับตัวอื่น
อืม
ถ้ามันมา เอา เลขหนึ่งพี่น้อง
เขียนไว้ก็ได้ปู
เขียนไหมเขียนไหม
ครับ
ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าสี่ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปด แปดสี่ สี่ หนึ่งสี่
ครับปู
มักบ่คนใจนี่มันสิมีมักอยู่บ่ บ่กี่ตัวหรอก
ครับปู
แต่ว่าจั่งซี้ อันนั้นให้อยู่
ครับ
บ่คนใจนี่เนาะ
ครับ
คันเลขเที่ยวนี่
ว่าจั่งใดปู
คันโตมักบ่แม่น อันสุดสุดนี่
ครับ
คันติดเก่านี่ให้คุ้มเลยเด้อ ลักเก่านี่ให้รูดรูดเลยรถแห่งดี
โอ้หมายความว่างวดนี้ปู่เด่นไปที่เก่าแม่นบ่ปู่
เด่นไปที่มาที่เก่านี่ล่ะลักเก่านี่คันรูดได้แห่งดี้
โอ ครับ
รูดเกินไปอีกอันที่เขียนผู้เขียนให้นี่ลัก ลักเก่าอยู่ลัก สิบนี่ รูดยาวไปเลยรูด
อืมครับปู่
ไปฮอดเก้าศูนย์บ่แห่งดีบ่ได้รูดได้
ครับปู่ อ่าครับเป็นชุดเต็มอยู่แต่ว่าก็มีปูกลมให้พร้อมนะครับ
มีสามกลุ่ม
เอฟ ซี
มีสามกลุ่ม
ครับ ที่ปากกาแดงทั้งใต้นั้นเป็นตัวร่องเนาะปูแม่นบ่ครับ
ตัว ตัวกัน ตัวรองตัวกัน
ครับตัวร่องตัวกันเด้อครับ เอฟ ซี เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ
ตัวรองตัวกัน
อืม
คันตัววิ่งก็ให้ตัวเดียวเลย
ครับปู
เอาน้ำหนักไปเลยไม่ได้มัก
วิ่ง เอา
วิ่ง
อ่าปูวิ่งเก่า
เก่า
นะครับ
หลุดไปเลยเลย
ลูดเลยแม่ว่าปูเก่า วิ่งเก้าเม็ดเดียวเลยบ่ปู
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เอา เอฟ ซี ปูบอกว่าลูดเก้าเม็ดเดียว ครับปู
มัน
ตัวแดงจึงครึ่งเลยนะครับ เอฟ ซี สรุปแล้วปูเด่นไปที่เก่าเด้อครับ อยู่ในชุดเต็ม บ่พลาดจักเทียนะครับ เอฟ ซี สำหรับชุดเต็มของปู
คิดว่านี้ก็บ่ได้ขันอยู่ในจุดเต็ม
ครับปู
อยากให้ลดตั้งแต่เก้าหนึ่งพุ่นไป
ใส่สโลอูแม่ปู
<laughs> เริ่ม
ลืมครับหนาวหลายปูลืม
เอา ไป สมองไปน้ำท่วมหนาวท่วมนั่นหมดเลยอ้าว
ครับเอาเตรียมแคปหน้าจอครับเอฟ
เก็บมาจอไป
ซี แนวทางฝากตอนกันประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เด้อครับ เอฟ ซี เอาครับ แคปหน้าจอกันเลย
อ่าค่ะ ปูกะตัวเน้นคือตัววงกลมเด้อค่ะ
ครับ
อ่า วิ่งลูดนะคะ ปูไหเด่นที่เก่านะคะเนาะ
เก้าเม็ดเดียวครับ
ค่ะ ปูไห
เก้าไล่เอาเลยนอกจากซุ่มเขียนให้ซุ่มมันก็เอาเขามาเอาเก้าเป็นหลักสิบไปเลย
โอ
เก่าหลักสิบเนาะปูเนาะ
้ครับ
คิดว่าลางพร้อมเก้า
เก้าหลักสิบล่าง นะคะ
เป็นลาง
ปูว่าเก้าหลักสิบล่างพร้อมนะคะ
คันที่เขียนตั้งแต่เก้าหนึ่งไปฮอด เก้าศูนย์มันหลายโพด
ค่ะ
ครับ
มีหกเก้า เก้าสอง เก้าสี่นะคะ คือตัวนิ่นนะคะเนาะ ตัวอื่นเป็นตัวร่องตัวกันไว้เด้อค่ะ อันนี้เป็นชุดเต็มผู้ใดที่รอคอยชุดเต็มของปูเพราะว่าชุดเต็มเขาทุกงวดที่แล้วนะคะบ่มีผาดนะคะเนาะผู้ใดตัดเป็นคอนเป็นกลับไปพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางนะคะเนาะ
คัน
ครับ
ฝากตอนกัน
คันผู้คิดก็ว่าเก้านั่นล่ะเป็นตัวเก่งลัก สุดเต็ม
เองว่ายืนเก่าเลยก็ได้เนาะปู
ยืนเก้าเออ
ค่ะเอาชัดเจนนะคะ ปูว่า
มาล่างเลยล่ะ
ยืนเก่าเลย มาเขาได้กับปูมาลาง
มาล่างมาล่างมาล่างพร้อม
มาล้านว่าสั่นมาลาง
มาล่างอีกต่างหาก
ปูมั่นใจว่าเก่ามาล้าน นะคะแล้วก็มาลางอีกนะคะเนาะเอา พิจารณาเบิ่งซ้ายวิ่งกับอย่าผลาดนะคะ ปูประกันให้แล้วนะคะ
วิ่งเอาเอาหลายๆเลยวิ่งอย่าอย่าย่านว่ามันบ่มา
เก้าเม็ดเดียว
เอาหลายๆเล่นมาปูเหล็กวิ่งนี่
อืม
เอาปูว่าอย่าหยานว่ามันบ่มา
ครับ
เอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนคลับท่านช่องได้มีโชคมีลาภนำกัน สาธุค่ะ
สาธุครับ หมานเนาะปู
ออกมันมันดับด้วยบัด
อ่ะครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจากปู ขุนเฮาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มักชอบแคปหน้าจอไว้ครับเป็นชุดเต็มครับแต่ว่ามีตัวเน้นฝากตอนเอฟ
ว่า แตกจังไดมันบ่แตกหมู่บ้านก่อนบ่ได้จักบาท
ซีคือเก่านะครับเอฟ ซี ขอกันมาหลาย สำหรับชุดเต็มของปูหนึ่งศูนย์หรือว่าปูขุนนะครับประจำงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกฝากตอนกันช่วง บ่ายๆนะครับคลิปนี้ฝากตอนกันเอาสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับอยู่ดีมีแห้งครับโศกๆมันๆร่ำรวย
ออกทั้งสองตัว ได้ห้าพัน
ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
หัก